สวัสดีครับ
แต่ฟังก่อนกด
ยูทูบ
เออ เนี่ย
ทุกท่าน แล้วก็ผมปะแป้งหน้าขาว
โฆษณาแล้วอะ
ปะแป้งหน้าขาว
ก็กดอยู่น่ะ เออ
เป็นดีมากครับ ดี วันนี้อากาศดีครับ เพราะเพิ่งอาบน้ำ อากาศดี อากาศสดชื่น สดชื่นจริงๆ ก็ขอให้อยู่บ้านนะ ก็ผมก็เพิ่งออกจากบ้านครับ เพิ่งออกจากบ้าน ผมอยู่ร้านค้าใกล้บ้านครับ อยู่ข้างบ้าน แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ ก็ฟังอากาศดีไหม บ้านผมอะ บางอากาศมุ้งแฝง ดี ก็เอาครับ มุ้งแฝง ถือว่าดี อากาศเย็นสดชื่นครับ สดชื่นหัวใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะ ก็วันนี้ร้อนครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ รักษาตัวเองให้ดีด้วย ผมเป็นห่วง ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปละ กิ่วกิ้ว สวัสดีครับ
ก่อน